มีเขาเรียกว่าปาริสุทธิ
ทุกคนวันนี้มาวัดฮะทุกคนมาใส่บาตรกันอย่างนี้เลยจ้ะทุกคน
วันภาวนา แต่การภาวนานำพระพุทธเจ้าภาพมาบอกกล่าวกันโคราช
ใส่บาตรกันแบบนี้เลย
ไปดูพรุ่งนี้ไปภาวนามีการบ้าน ให้กับวัน
เห็นไหมครับทุกคน
นี้
วันออกพรรษาทุกคนครับนี่ของกินของอะไรเพียบ
วันพรุ่งนี้ก็เขาเรียกว่าวันตักบาตรเทโวตักบาตรก็เรียกว่าตักบาตร ชาวต่างจังหวัดเขาจะทำ2 วันนะแต่วันละวัดเราวันวัดเราจะทำวันนี้วันออกพรรษาวันเดียวนะ ญาติโยมที่มาทำบุญนะประชาสัมพันธ์เน้นๆว่าวัดเราจะทำบุญวันที่ 20 ตักบาตรพระร้อย วันที่ 27 งานกฐินบุญประจำปีของเรา เราสะดวกมาร่วมช่วงไหนก็ขอเรียนเชิญนะ งานกฐินก็ตามกำลังศรัทธาปีนี้ก็มีคนสมพรสนธิเพชรเป็นผู้อุปถัมภ์
ที่เจ้าหน้าที่วัดนะครับ
เขาเรียกว่าอุปถัมภ์ประธานอุปถัมภ์ในการทำบุญกฐินในวันที่ 27 ตุลาดูความดีเนี่ยขาดหายไป สังคมทุกวันเนี่ยขาดตัวนี้หายไป เหมือนกันเช่นเดียวกัน โยมกับพระรู้ธรรมะไม่ต่างกันนะบางทีโยมก็รู้มากกว่าพระก็มีแต่สิ่งสำคัญเราต้องยึดถือพระรัตนตรัย ถึงเราจะรู้ธรรมมากกว่าพระปฏิบัติแค่เป็นสิ่งที่สมมุติเราอย่าไปยึดติดว่าเป็นอริยสงฆ์ถ้าอริยสงฆ์ระดับโสดาบันแล้วพระสงฆ์เราเข้าบวชเข้ามาก็อาจจะมีความโลภโกรธหลงการปฏิบัติธรรมอาจจะไม่ถึงโยมก็มีด้วย ไม่ใช่เป็นคนคนอื่นและตัวเองปฏิบัติไม่ได้อันนี้ก็
อีโต๊ะอีโต๊ะ
เราก็ต้องพิจารณาตัวเราด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นการศึกษาธรรมวินัยเนี่ย เข้าถึงธรรมได้ทุกคนนะแต่ที่จริงธรรมะก็อยู่ง่ายๆอยู่แค่กายกับใจเรานี่แหละเราประพฤติกายใจแล้วให้ปกติเมื่อไหร่นี่คือธรรมะคือหลักนี้เพื่อเป็น เขาเรียกว่าพระบรมพุทธศาสนาเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์มีกำลัง ที่จะศึกษาเล่าเรียนปฏิบัติธรรมตามหลักคำสั่งสอนอันนี้เราพวกเราทุกคนก็ถือว่าเป็นผู้ค้ำ